สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ มาจ้า วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวเช้าจ้า แกงส้ม แล้วก็จะมีนี่ มีทอดไข่ ใส่พริกหวานสามสีนะคะ น่ากินด้วยนะคะ มากินข้าวด้วยกันเลยนะคะ เช้าค่ะ ไข่ทอดอร่อยๆนะคะ นี่ รสชาติก็จะหวานๆนะคะ พริกหยวกนี้จะไม่เผ็ดนะคะไม่ใช่พริกหยวกพริกหวานนี่จะไม่เผ็ดนะคะ อร่อยนุ่มมากเลย ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหัวปีทอดนะ นี่จ้า แกงส้มมะละกอนะคะ ข้าวแกงไส้กุ้งแห้งนะคะ ไข่ทอด แกงส้ม หัวปีทอด แกงส้มร้อนๆ กับข้าวร้อนๆอร่อยค่ะ พริกหวานนี่เราก็สามารถที่จะนำมาทำอาหารได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะนำมาทอดกับไข่นำมาผัด นะคะ กินกับส้มตำก็ได้นะคะ เพราะพริกหวาน จะมีรสชาติที่หวานแล้วก็กรอบๆนะคะ มีสรรพคุณดีๆหลายอย่างเลย แล้วก็เป็น ผักที่เราหาซื้อได้ตามตลาดนะคะ สมพรเองก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะคะสำหรับพริกหวานสามสีนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลย วันนี้ก็นำมาทอดไข่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำมาทำอาหารได้นะคะ ลองนำมาทำกินดูนะคะ สำหรับพริกหวานสามสีนะคะ วันนี้สมพรก็ นำมา ฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ชวนเพื่อนมากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้สมพรก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ